นี่ค่ะ ไผเข้าฮู้เนอะว่าสูบเจ้าหมู่มาจะใด มาจะอี้เจ้า
สวัสดีครับผู้ใหญ่ปอจากน่านครับ
ตอนนี้ดังไกลไปทั่วจังหวัดแล้วค่ะ
แม่นอันนี้เป็นที่มาของสูบเจ้าหมู่ เพราะว่าพี่ปอเนี่ยตักครีมมาตั้งแต่ตอนวันที่27เนาะว่าสูเอาสูบเจ้าหมู่ก่อเนาะตอนนั้นนี่เขายังบอกกึดว่าจะ <laughs> ปังปุริเย่ขนาดนี้นะคะ ต้องขอบคุณพี่ปอนะคะ ที่ช่วยประสานสูบเจ้าหมู่จาก
เสียตุ๋มบ้านแพ้วครับ
สารพีเชียงใหม่สัญญาณดีนะ น้ำลดลงแล้วแต่ในส่วนที่ยังมีน้ำขังอยู่เนี่ยต้องอาศัยเครื่องสูบน้ำครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหนี่ครับคุณผู้ชมครับเครื่องสูบน้ำ15 นิ้วโอ้โหเนี่ยฮะอยู่บ้านร่มป่าตองครับตำบลชมพูอำเภอสารพีเชียงใหม่จุดนี้นะครับเป็นจุดรับน้ำเป็นช่วงท้ายน้ำแล้วนะครับก็ต้องระบายลงห้วยนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเกือบ5 โมงเย็นเมื่อวานนี้ทางเภสัชกรหญิงการณิกจันทดานะครับเป็นสสนะพรรคประชาชนนะเขต2เชียงใหม่ใช่ไหมก็เอาคลิปนะครับการระบายน้ำนี้มาเผยแพร่บอกว่าสูบเป็นภาษาเหนือเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะสูบเจ้าหมูติดเครื่องยาวๆละจ้า นะครับถนนแม่สลาบตำบลชมพูครับเนี่ยครับแล้วก็ขอบคุณนะครับหน่วยงานที่มาให้การช่วยเหลือ